ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Fymfymm อีกแล้วนะคะ แล้วก็มา unbox กันอีกแล้วด้วย คือในช่องอะถ้ามี สิบ คลิปก็ unbox ไปแล้วร้อยคลิป แต่อย่าเบื่อกันนะทุกคน มันอะมีประโยชน์จริงๆ เราอะอยากจะมาบอกให้ทุกคนอะได้รู้กัน แล้ววันนี้ที่เราจะมา unbox ให้ดูอะ
คือแบบทุกคนเป็นไหมเวลาแบบ เราจะพิมพ์งานแบบใน iPad หรือว่าแท็บเล็ตอะ
เราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยถนัดเลยมันยากลำบากมากเลยในการแบบพิมพ์บนหน้าจอทุกคนแล้วก็เวลาแบบจอแสดงผลอะมันก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวถูกไหมแล้วมันก็จะเป็นแป้นพิมพ์ครึ่งนึง
ซึ่งแบบถ้าเราย่อมันอะเราก็จะพิมพ์ไม่ถนัดมันก็จะต้องจิ้มไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว มันก็เหมือนแบบการจิ้มพิมพ์อะมันก็จะแบบไม่ได้เร็วเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยคิดว่าเราอ่ะจะต้องแบบมีคีย์บอร์ดแล้วแหละ นี่ก็คือคีย์บอร์ดที่เราซื้อมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกัน คือเราอ่ะไม่ได้ซื้อแบบ Magic Keyboard หรือว่าแบบคีย์บอร์ดของ Apple นะ เพราะว่าเราอ่ะรู้สึกว่าแบบราคามันแบบแรงมากอ่ะ คือแบบหลายพันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอ่ะก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเราใช้คีย์บอร์ดอ่ะ เราจะแบบถนัดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เราก็เลยซื้อแบบราคาเท่านี้มาลองดูก่อน คือถ้าแบบเราใช้อันนี้แล้วมันเพียงพอแล้ว เราก็อาจจะแบบใช้แค่นี้ หรือว่าแบบเราไม่ถนัดใช้หรือว่าอะไรยังไงอ่ะ เราก็จะมาลองพร้อมทุกคนเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่าแต่ละแบบฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถอำนวยความสะดวกยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะ ไปเลย จากที่เราแกะกันเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาเริ่มเข้าไปที่ Setting แล้วก็เปิด On ที่ Bluetooth จากนั้นเราก็จะมาเปิดคีย์บอร์ด พอกดปุ่มเปิดปุ๊บอะเราก็ต้องกดปุ่ม Connect ด้วยนะ มันจะได้เชื่อมต่อกับ iPad พอมันขึ้นแล้วอะมันก็จะโชว์ชื่อคีย์บอร์ดใช่ไหมทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ แล้วก็คลิกไปที่ชื่อคีย์บอร์ดนั้น มันก็จะกด Connect มันก็จะขึ้นให้เลยว่า Connect เรียบร้อยแล้ว จากนั้นน่ะเราก็ทำแบบเดียวกันกับเมาส์นะทุกคน อันนี้เราก็เลื่อนเมาส์ลงมาเป็นบลูทูธนะทุกคน แล้วพอกดมันจะมีทั้ง สองจี แล้วก็บลูทูธ อันนี้เราจะต่อกับ iPad เราก็เลยเลือกที่บลูทูธนะ พอกดบลูทูธปุ๊บอะมันก็จะไปขึ้นที่หน้าจอของ iPad เหมือนเดิม แล้วก็กดคลิกที่ชื่อของเมาส์เลย มันก็จะเชื่อมต่อแล้วก็ขึ้นว่า Connect ดูง่ายๆเลยก็คือมันจะขึ้นปุ่มดำๆอะที่ทุกคนเห็นที่มันจะเลื่อนตามหน้าจอก็คือ Connect เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นน่ะเราอ่ะก็ไปที่ Accessibility นะ แล้วก็ไปที่ Touch จากนั้นน่ะไปกดปุ่ม On ที่ Assistive Touch เพื่อที่เราอ่ะจะได้แบบกดปุ่ม Home หรือว่ากด Back กลับมาที่หน้าจอง่ายขึ้น เพราะว่าการใช้เมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดอ่ะสไลด์หน้าจอจะยากกว่าปกตินิดนึง เรากดปุ่ม On ไว้ก่อนนะทุกคน อันนี้ที่เราลองอย่างแรกเลยอ่ะก็คือการสไลด์หน้าจอ เราอ่ะจะลองแบบที่ใช้เมาส์คลิกแล้วก็ใช้มือคลิก ซึ่งผลออกมามันก็จะไม่ได้ต่างกันมากนะ เดี๋ยวเรามาทดลองคีย์บอร์ดกัน เราอ่ะเข้าไปที่เพจเจ็ดนะ เพื่อที่จะพิมพ์งาน อันนี้เราลองพิมพ์ไปได้นิดนึงแล้วเนาะ แล้วเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนภาษา เราอ่ะลองกดทั้ง อี เอส ซี แล้วก็เปอร์เซ็นต์แล้ว เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้เหมือนใน Windows นะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนภาษานะ เราต้องไปกดที่ที่ปุ่ม Command ข้างล่าง เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ เดี๋ยวเราเข้าเพจเจ็ดมาอีกรอบนะ เพื่อที่จะทดสอบคีย์บอร์ด อันนี้พอลองพิมพ์แล้วอ่ะ มันก็ตามมือเราปกติ แล้วก็ใช้ถนัดด้วย ส่วนแป้นข้างล่างอ่ะ โดยปกติอ่ะ ถ้าเราเข้าในส่วนของการพิมพ์อย่างเงี้ย มันอาจจะขึ้นคีย์บอร์ดมาเป็นครึ่งหน้าจอใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ย่อ ซึ่งมันก็ไม่สามารถแบบดูหน้าจอได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างอันเนี้ยพอมีคีย์บอร์ดอ่ะ เราก็สามารถใช้หน้าจอได้อย่างแบบเต็มที่ แล้วก็ถนัดด้วย เราอ่ะสามารถแบบพิมพ์ได้อย่างปกติเลยนะ อันนี้เราลองเพิ่มลูกเล่นก็คือการใส่ element ต่างๆ เพื่อที่จะลองดูว่าเมาส์อ่ะสามารถใช้ได้ดีหรือเปล่า อันเนี้ยเราอ่ะเพิ่มลูกเล่นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็เพิ่มคำใช่ไหมทุกคน มันสามารถเลื่อนตามเมาส์ได้ปกติเหมือนเวลาเราทำงานเลยนะ อันนี้เรามาลองใน Procreate นะ การพิมพ์หรือว่าการวาดโดยใช้เมาส์อ่ะ มันก็จะเป็นลายเส้นของเมาส์ การตวัดของเส้นอ่ะ ปลายเส้นมันก็จะเป็นปลายเส้นที่เราอ่ะใช้มือคลิกเอา มันก็จะอาจจะไม่ใช่ลายเส้นแบบลายมือมากนัก แต่ถ้าเป็นการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย เราว่าสะดวกเลยนะ แต่คือสุดท้ายอ่ะ มันก็ต้องมาเลือกฟอนต์เลือกอะไรที่มันจะต้องขึ้นมาครึ่งหน้าจออยู่ดี เราว่าในส่วนของ Procreate อ่ะ ใช้เป็น Apple Pencil หรือว่าเป็นตัวเขียนของแท็บเล็ตนั้นๆน่ะ เราว่าน่าจะ work กว่า อันนี้เราก็มาต่อที่แอป Wallo นะ ซึ่งเป็นแอปตัดต่อที่เราใช้ปกติ เราจะมาเพิ่มตัวอักษรให้ทุกคนดู หรือว่าการใส่ซับนั่นเอง อันนี้พอเรากดเพิ่มอ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นจอแสดงผลที่มันเป็นข้างล่างมา ซึ่งปกติอ่ะมันอ่ะจะเป็นครึ่งหน้าจอนะทุกคน ทำให้เราอ่ะไม่ได้เห็นว่าเราอ่ะกำลังพิมพ์อะไรอยู่ ซึ่งอันเนี้ยก็สะดวกสบายสำหรับคนที่ใส่ซับแบบเยอะๆนะ แต่ถ้าไม่ได้ใส่อะไรเยอะมากอ่ะ เราว่าไม่มีคีย์บอร์ดก็โอเค ทุกคนเราก็ไปลองกันมาแล้วใช่ไหม เราก็เห็นแล้วเนาะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็อำนวยความสะดวกเราในด้านไหนบ้าง เราอาจจะไม่ได้สรุปแบบข้อดีข้อเสียแบบ คือมันสามารถแบบทำยังไงได้แบบข้อดีมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อเสียมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราอาจจะไม่ได้แจกแจงขนาดนั้น เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็มีประโยชน์ในตัวมันเองแบบ เราอะคิดว่ามันก็แล้วแต่แบบประเภทของงานที่เราจะทำ อย่างเช่นคนที่แบบพิมพ์งานแล้วก็ใช้แท็บเล็ตหรือว่า iPad เป็นหลักในการแบบทำงานใช้ทดแทนโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าการมีคีย์บอร์ดอ่ะ มันก็สามารถอำนวยความสะดวกเรื่องของการพิมพ์งานอ่ะ ได้แบบได้ดี แล้วก็มีก็โอเคมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าในฝั่งของการแบบใช้แบบแท็บเล็ตหรือ iPad เพื่อการตัดต่อการทำกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าใช้ปากกาหรือว่า Apple Pencil ที่เขาให้มา มันก็เพียงพอแล้วแบบมันก็จะถนัดกว่าแบบการวาดการเขียนอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกเลยนะ ว่าแบบเราอะซื้อมาเพื่อทำกราฟิกหรือว่าใช้แบบเป็นแบบการพิมพ์งานอย่างเราอะที่แบบทำกราฟิกทำตัดต่อด้วยบางครั้งที่แบบจะต้องใส่ซับในการแบบทำคลิปอย่างเงี้ย มันก็สามารถแบบพิมพ์ไปได้เลย เพราะว่าการพิมพ์บนแป้นแป้นหน้าจออะมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่ากับการพิมพ์บนคีย์บอร์ดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบราคามันไม่ได้แบบแรงมากอะเราว่าแบบอันเนี้ยมันก็โอเคเลยนะสำหรับแบบสามร้อยบาทที่เราเสียไปกับความสะดวกสบายที่เราได้มาจากการแบบการที่มีมันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็แบบแล้วแต่ทุกคนนะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับทุกคนด้วยว่าแบบทุกคนเอาไปใช้ทำอะไร แต่ก็หวังว่าแบบคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่แบบลังเลว่าจะซื้อคีย์บอร์ด ซื้อเมาส์อะไรอย่างเงี้ย เพื่ออำนวยความสะดวกดีไหมอ่ะ ให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ยังไงวันนี้เราก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย